ก็เอราวัณถ้าดูราคาเนี่ยแถวๆ สี่ บาทต้นๆ ผมคิดว่าก็สะสมได้นะครับ คาดหวังอย่างน้อยเนี่ย เอ่อ Low season เนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเข้ามาก็น่าจะดี
อืม
year on year นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวก็น่าจะโต year on year อยู่แล้วแหละนะครับผมก็ปีนี้ประมาณสัก สามสิบหก ล้าน อาจจะเป็นในทางต่ำกว่านั้นได้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ปีหน้าก็ยังมอง
อืมนิดหนึ่ง
สามสิบแปดถึงสี่สิบล้านนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวปีหน้าก็
อืม
เอ่อ กลุ่มท่องเที่ยว Top Pick ยังเป็นเอราวัณอยู่นะครับ เป็นตัวที่เน้นการท่องเที่ยวในไทยไปเลยครับ แล้วก็ SCC จริงๆข่าวไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอก แต่อยากให้ดูกราฟเล่นๆนะครับ ราคาหุ้นลงมาเยอะมากนะครับ ลงไปอีก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่าสุดก็ New Low ไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ก็ล่าสุดมีข่าวนะครับว่าลงทุนใน เอ่อ ธุรกิจตัวเมล็ด รีไซเคิลเมล็ดพลาสติกนะครับ ก็เม็ดเงินลงทุนไม่เยอะนะครับผม บริษัทที่ ที่เพิ่มทุนเนี่ยสินทรัพย์รวมแค่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ มันคิดเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์รวมทั้งหมดเองนะครับ เอ่อ ส่วนราคาเหมาะสมแล้วก็คำแนะนำของเรา SCC เรายังแนะนำถือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Target Price จริงๆเราแปลว่าเราให้ถูกมาตั้งแต่แรกนะ
กำลังจะบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ
เพราะว่า
สองร้อย ต้นๆ ยังคิดอยู่เลยว่า
ใช่ เราให้ต่ำมาก
โอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมันมันจะได้เหรอเพราะว่าต้องยอมรับนะว่าปูนใหญ่เนี่ยต่ำสองร้อยนี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ
เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ปรากฏ
ตอนนี้ก็ต่ำกว่าราคาเป้าที่เราวางเหมือนจะต่ำกว่าชาวบ้านนะก็
<chuckles> อืม
ลงมาต่ำกว่าอีกแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องขอดูแนวโน้มพวก เอ่อ ธุรกิจ Chemical ก่อนว่า ว่ามันเริ่มฟื้นหรือยังนะครับ
อืม ซึ่ง เอ่อ อย่างที่เคยบอกไปว่าปูนใหญ่ตอนนี้ธุรกิจหลักก็จะเป็น chemical เนาะ ถ้า chemical ยังไม่ฟื้นเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า SCC จะฟื้นค่อนข้าง
ครับ
ยากนิดหนึ่ง
ตัว Packaging ก็ดูยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อืมใช่
ก็เดี๋ยวถ้ารอบมาเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนึง แต่เห็นราคาร่วงๆแบบนี้บางทีอย่าเพิ่ง เพิ่งไปรับนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น falling knife นะครับ คือเป็นมีดที่
อืม
ที่กำลังร่วงอยู่นะครับ เอามือไปรับก็จะบาดเอาได้นะครับ
ยังไม่มี
ยังไม่เห็นแนวรับเลย
ใช้คำเออ จะไม่มีแนวรับเลยเนาะ
ครับ
โอเค
ก็สวัสดีทุกท่านในช่องแชทด้วยนะครับ คุณวัชระถามว่าทองแท่งไทย สองวันนี้ขึ้นแรงนะครับ หลักๆผมดูตัวทองมันทองโลกมันก็ขึ้นนะครับ Gold Spot รู้สึก
อืม
สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทแข็งด้วยตอนนี้
อืม
สามสิบสามจุดแปด นะครับ ก็ เอ่อ หลุด สามสิบสี่ มาเวลาค่าเงินบาทแข็งเนี่ย เอ่อ ทองในไทย เอ่อ เอ้ย จริงๆ ค่าเงินบาทแข็งทำให้ทองในไทยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แปลว่าอันนี้น่าจะเป็น movement หลักๆมาจาก
ของโลก
Gold Spot
อืมใช่
นะครับ ปกติถ้าทองไทยจะดีขึ้นหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นช่วงบาทอ่อนนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาแข็งขึ้นนิดนึงนะครับ
อือฮึ
ค่าเงินบาทเรา
โอเค ก็เดี๋ยวมี paper ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตของ BEM นะครับ ก็ เอ่อ รายงานตัวผู้ใช้ เอ่อ เรียกว่าทั้งรถแล้วก็รถไฟฟ้าของเขานะครับรถใช้ทางด่วนเนี่ยก็ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคันต่อวันนะครับก็ ลดลงนิดหน่อย year on year แต่ว่ายังบวกได้ month on month นะครับก็ถือว่าพฤศจิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเดือนที่มันไม่มีวันหยุดนะครับมันก็เลยทำให้การใช้รถในวันธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือเต็มเต็มที่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ Sector B ซึ่งเป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวในช่วงชานเมืองอะไรเงี้ยก็ activity ก็เพิ่มขึ้นด้วยการท่องเที่ยวก็ดีขึ้นนะครับก็เลยมีการมีรถที่ใช้ทางด่วนเพิ่มขึ้น ส่วนผู้โดยสารของรถไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยเฉลี่ยเนี่ย โตได้ทั้ง year on year แล้วก็ month on month นะครับก็เป็น สี่แสนหกหมื่น ละถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยขึ้นไปถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่น แล้วนะครับซึ่งก็บวกได้ทั้ง year on year แล้วก็ month on month อันนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าพฤศจิมันไม่มีวันหยุดก็คนต้องทำงานทุกวันเนี่ยวันธรรมดาทำงานทุกวันก็ทำให้การใช้เนี่ยเต็มที่นะครับเป็นหนึ่งในเดือนหนึ่งในไม่กี่เดือนในในปฏิทินเนี่ยที่ไม่มีวันหยุดเลยนะครับไม่มีวันหยุดราชการเลยนะครับก็เลยเป็นเดือนที่ค่อนข้างได้รับรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับค่าโดยสารเองก็ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยก็เติบโตได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ month on month นะครับแน่นอน month on month ก็มาจากตัว ที่ว่าไม่มีวันหยุดนะครับแต่ว่า year on year ที่เติบโตขึ้นเยอะเนี่ยก็มาจากการขึ้นราคาในปีนี้ช่วงกลางปีมีการขึ้นราคารถไฟฟ้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็พวกบัตรโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการทยอยยกเลิกไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้ก็ทำให้ภาพรวมของค่าโดยสารเนี่ยก็เลยเติบโตได้ดีในลักษณะ year on year นะครับแต่ว่าใน คิว สี่ เนี่ยเราเชื่อว่า year on year เนี่ยมันยังโตได้ดีอยู่นะเพราะว่านักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวต่างๆก็ยังมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การเปิดตัวของ One Bangkok เนี่ยก็ทำให้ activity ของรถไฟฟ้าในสายสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ดูคึกคักขึ้นด้วยนะครับแต่ว่า คิว ออน คิว เนี่ยจะมีการอ่อนตัวลงนะครับเพราะว่า ในเรื่องของ ปลายปีเนี่ยจะมีวันหยุดค่อนข้างเยอะนะครับเทียบกับ quarter สามแล้วก็รวมถึงตัว ไม่มีปันผลจาก Thai Tap Water ด้วยซึ่งก็ปันผลมันก็จะมีแค่ปีละสองครั้งนะครับไตรมาสสี่ก็จะไม่มีนะครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เชื่อว่าถ้างบออกมาเนี่ยถึงแม้ว่ากำไรมันจะยังโอเคนะแต่ว่าก็จะอ่อนลงนิดหน่อย คิว ออน คิว นะครับ ตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับเรามองว่าจริงๆราคามันลดลงมาต่ำค่อนข้างมากเลยก็มองว่ามัน จริงๆธุรกิจเขาดีนะแล้วก็กำไรก็เป็น new high และปีหน้าเนี่ยเราเชื่อว่าเรื่องของ Double Deck อะไรต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็น่าจะทำให้เสริมแข็งแกร่งขึ้นไปอีกสายสีส้มก็ได้เรียบร้อยไปหมดแล้วก็ถือว่า downside เนี่ยหรือว่าไอ้ที่ overhang เนี่ยมันมันแทบจะไม่มีละก็ยังเชียร์ BEM เป็น top pick ของตัวกลุ่ม Transport ตรงนี้อยู่นะครับ Target Price สิบสอง บาทครับ โอเคเดี๋ยวเรา รอพี่วัดแป๊บหนึ่งเนาะ